ดีกรีแชมป์โลกนะครับโอ้โหเธียรี่ อองรีครับยืนยันเมสซี่ควรคว้าบัลลงดอร์ในปีนี้นะครับผมย้ำชัดเลย เธียรี่ อองรีครับอดีตกองหน้าคนดังยืนยันว่าลิโอเนลเมสซี่ซูเปอร์สตาร์ของอินเตอร์ไมอามี่ควรคว้าบัลลงดอร์ในปีนี้เหนือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ดาวยิงตัวเก่งของแมนซิตี้เพราะมีดีกรีเป็นแชมป์โลก 2022 กับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับ คาดหมายว่าเมสซี่จะได้รับการประกาศคว้าบัลลงดอร์สมัยที่ 8 ของตัวเองนะครับโดยชนะฮาแลนด์แล้วก็เอ็มบัปเป้จากเปแอสเชที่เป็นคู่แข่งอยู่อองรีพูดถึงก็บอกว่า ผมหมายความว่าผู้คนมากมายสามารถถกเถียงกันได้แต่สำหรับผมแล้วหากคุณได้แชมป์ฟุตบอลโลกในแบบที่เขาทำได้นั้นเราก็สามารถพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมรอบชิงดำได้ ในฐานะคนฝรั่งเศสผมผิดหวังเล็กๆกับฉากจบของมันแต่คุณไม่สามารถพูดได้นะว่าเขาไม่สมควรได้รับ มีหลายต่อหลายคนอ้างว่านักเตะของแมนซิตี้เช่นฮาแลนด์และนักเตะคนอื่นก็สามารถพูดได้ว่าทำไมไม่ใช่ผมแต่คุณไม่สามารถพูดได้ว่ามันไม่ถูกต้องหากเขาได้แชมป์ เมื่อถูกถามตรงๆว่าใครควรได้บัลลงดอร์นั้นอองรีก็ตอบว่าสำหรับผมแล้วเมสซี่ bye จบนะ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เธียรี่ อองรีได้พูดว่าเมสซี่เนี่ยควรได้รางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้ไม่มีใครที่จะเหมาะสมเท่าเขาแล้วเพราะเขามีดีกรีแชมป์โลก 2022 กับทีมชาติอาร์เจนตินานะครับโอ้โหนั่นแหละครับช่วยกันเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับมีความคิดเห็นเหมือนเธียรี่ อองรีหรือเปล่าก็จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม